สวัสดีครับ ผมตกเป็นหนูทดลอง ระบบใดระบบหนึ่ง มานาน เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาอันนี้หน้าสดๆนะ พอดีว่าตื่นเช้ามายังไม่ได้อาบน้ำ นอนเพิ่งตื่นนะครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ผมจะบอกถึงการสร้างกลไก บางอย่างนะครับ แล้วก็มีการว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ตึกพงทาวเวอร์ อินธรรมระ ยี่สิบเก้า เนี่ย ที่ฝังโปรแกรมในห้องผม มีการเอ่อล่ำลือกันมาว่า บุคคลที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์เป็นโรคเอดส์ครับ มีการว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ย ตึกพงทาวเวอร์ คนที่มีการสั่งการหลังคดีการฆาตกรรม ภรรยาผมศพที่หนึ่งเนี่ย นะครับ ว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระ ยี่สิบเก้า หรือบุคคลที่คุยกันกับคนดูแลตึก เรื่องการฝังโปรแกรมในห้องผมก่อนที่ผู้ไออาร์ต ไออาร์ตเนี่ย มันกลับมาเปลี่ยนสัญญาห้องนะ ไออาร์ตเนี่ยมันกลับมาเปลี่ยนสัญญาห้องที่ตึกพงทาวเวอร์นะครับ แต่ก่อนผมเคยจะอยู่ห้องไออาร์ตนะนะฮะ แต่ก่อนผมเนี่ยเคยจะไปอยู่ห้องของไออาร์ตมัน แต่ไออาร์ตเนี่ย มันเป็นน้องของพี่ต้อง ซึ่งผมก็เคยเห็นเขาส่งมาม่าเนี่ย ส่งมาม่า <coughs> ไปให้มันที่อยู่ต่างประเทศ ส่วนมันจะเกี่ยวข้องกับคดีการค้ายาเสพติดของใครเนี่ยผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมเคยจะไป ต่อสัญญาห้องคือจะเอาห้องไออาร์ตเนี่ยเป็นห้องผมแต่ว่าผมไม่มีเงินมัดจำด้วยผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่ก่อน ให้อยู่ห้องไออาร์ตก่อน ถึงเวลาเนี่ย ก็ค่อยเอาเงินมาให้เขาเหมือนค่ามัดจำนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ นะสมัยนั้นเมื่อปีห้าแปดเนี่ย เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั้นผมไม่ได้อยู่ห้องไออาร์ตนะครับแต่คนดูแลตึกพงทาวเวอร์ ไปอยู่ห้องไออาร์ตมัน ในขณะที่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่มีการว่าไอไอคนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ยไม่รู้จักชื่ออะไร <coughs> ส่วนคนที่แฟลตดินแดงเนี่ยชื่อไอบอลหรือเปล่า นะครับไอบอลเนี่ยหน้าตาดีนะฮะใครๆเขาก็อยากได้มันเป็นได้มันอะไรอย่างเงี้ย เมื่อปีห้าเก้าเนี่ย ไออาร์ตมันกลับมาจากต่างประเทศเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสัญญาห้องเออเออใช่ฮะทำการเปลี่ยนสัญญาหรือคืนห้องหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับพวกไอ้คนที่นั่งอยู่บนโซฟาหรือเปล่า นะก็ต้องไปถามคนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ที่ฝังโปรแกรมในห้องผมที่คุยกับคนดูแลตึกเนี่ย มันเป็นโรคเอดส์จริงหรือเปล่า แล้วคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์มีพรรคพวกเป็นตำรวจ อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และพวกนี้น่าจะเก่งด้านโปรแกรม พวกนี้น่าจะเก่งด้านโปรแกรม ต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับกับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด ข้ามชาตินะครับ คือมันจะสอดคล้องกับการค้าประเวณีหรือการค้ามนุษย์ระหว่างชาติ แต่เพียงแค่เราอยู่ในอยู่คนละจุด ส่วนคนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ยก็อาจจะอยู่ในจุดหนึ่งแต่มีพรรคพวกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่เกี่ยวข้องพัวพันเรื่องการสืบราชการลับ เรื่องการสืบติดตามตัวมีแนวร่วมในการสืบราชการลับมีแนวร่วมอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรม นะหากใครมีเงินจ่ายเหมือนวนเวียนกันติดคุกครับ เหมือนวนเวียนกันเข้าเรือนจำนะฮะแล้วก็มีพรรคพวกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เกี่ยวข้องกับการรีดไถประชาชนแต่ผมไม่รู้ว่าเอ๊ะบุคคลนั้นเนี่ย ที่มีพรรคพวกเอ่อ ที่มีพรรคพวก <coughs> อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยพัวพันเรื่องการค้ายาเสพติด มีการสร้างตัวแกร็บกลุ่มพวกนี้มันเป็นกลุ่มขบวนการใหญ่ยิ่งใหญ่กว่ากลุ่มราชายาเสพติด กลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มค้ายาเล็กๆมีพรรคพวกในนครบาลมีพ่อแม่นั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมีพ่อแม่นั้นเป็นลูกหลานเหล่าขุนนาง ระดับบนในบางคนในบางท่านแต่อาจจะโกหกหรือปกปิดผู้เป็นพ่อ นะเพราะผมเชื่อว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยเขาน่าจะดัด ดัดสันดานเนี่ยฝึกสอนลูกให้มัน อยู่ในแนวทางที่มันดี นะครับ กลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มขบวนการค้ายามีแนวร่วมในเรือนจำกลางคลองเปรมวนเวียนกันเข้าเรือนจำจับยาลดยาจำหน่ายยาและมีตัวเครื่องเรียกใช้งานกันยกกรุงเทพมหานคร มีการสร้างตัวขับแกร็บ เหมือนการสร้างอาชีพให้กับแกร็บหรือ Flash นะฮะที่ส่งสินค้า กลุ่มพวกนี้ น่าไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือการขายข้อมูลมีแนวร่วมทางกองทัพแต่รู้กันเป็นจุดจับยาวนยาเดินยาจำหน่ายยาลำเลียงยาผ่านคนที่ตัวเองสร้างเหมือนการขับแกร็บหรือมีพรรคพวกตัวเองนั้นอยู่ในระดับบน ระดับบนที่ออกแบบระบบให้กับพระองค์ท่านได้ใช้งานกัน ฮะ ผมไม่ได้ อ้างอิงหรือพาดพิงถึงพระองค์ท่าน นะครับแต่ผมอยากจะเตือนสติ หลายๆคน ที่คิดจะทำอะไรอยู่ นะ จนมากระทั่งเขาบอกว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์เป็นโรคเอดส์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ยังทำการแพร่โรคเอดส์ โดยการหาคู่มีเพศสัมพันธ์กันนั้นไม่หยุด คือการแพร่โรคเอดส์ และมีตัวเครื่องเรียกใช้งานกันในกรุงเทพมหานครเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า เอ๊ะตัวเครื่องเรียกใช้งานกันในกรุงเทพมหานครตัวเรียกกันไม่ว่าจะเรียกการมีเพศสัมพันธ์กัน คือมันมีเกียรติอะคือทุกคนมันมีเกียรติแต่ผมขอพูดสำหรับไอ้คนที่ว่า มันไร้เกียรติไร้การศึกษา ไร้ยางอาย กล้าเอาเงินผมไปได้ไม่ธรรมดา กลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มอาชญากรรม มีพรรคพวกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือมีพรรคพวกในนครบาล มีแนวเนี่ยมีแนวร่วมแต่ละเขตแต่ละจังหวัดเอาไว้ลำเลียงยาเสพติด นะฮะแล้วก็บอกว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์อินทามระ ยี่สิบเก้า ที่ฝังโปรแกรมในห้องผมเนี่ยเป็นโรคเอดส์แล้วก็ยังทำการแพร่โรคเอดส์ ไม่ยอมหยุด นะครับส่วนผู้หญิงผู้หญิงนะมีแค่คนเดียวนะผู้หญิงตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีผู้หญิงมีแค่คนเดียว นะไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้กับไอ้คนที่นั่งอยู่บนโซฟานั้นเป็นอะไรกัน นะฮะแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ที่ทำการแพร่โรคเอดส์ นะเป็นโรคเอดส์และก็แพร่โรคเอดส์ มีพรรคพวกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่พรรคพวกยังไม่รู้ว่าเพื่อนของตัวเองนั้นแพร่โรคเอดส์ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้กับคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ที่ฝังโปรแกรมในห้องผมแอบถ่ายและเอาไปขายกับต่างชาติ ผมพูดในความจริง ผมไม่โกหกหลักฐานใครจะเหนือกว่าจะแน่นกว่าก็คอยดูกัน ก็อย่าไปเสียใจนะไอ้น้อง คนที่นั่งอยู่บนโซฟาทำใครไว้เยอะ ก็ต้องได้รับผลกรรมสิ่งนั้น นะฮะกับโรคเอดส์คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ